พา พาบรรดาญาติๆมา สำนักของอาจารย์ใหญ่นะคะ
เวลานอนเราที่พุทโธเลย
ศิษย์วัดทรัพย์สนุน
พุทโธที่มันรู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในจิตเนี่ย
โอ้
แต่จะยกแก้วของไหวแล้ว
พาแม่แล้วก็ลุง
นี่อะไรอันนี้
ป้า มาที่
เตรียมไว้หนังสือหน่อยจะไป
บ้านลุงจิ้มนะคะ
เจ้าให้ไปว่าก็ยังไม่อ่านเลยไม่ค่อยได้
เออแล้วแต่แล้ว
อืม
นี่
งานที่ได้อยู่รุ่งถือจ้ะ
นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูรูป เอออยู่ตรงนี้ก็เหมือนเย็นอยู่ข้างกว่าอยู่ข้างนอกเนาะ
หืม นั่งนี่จ้ะนั่งไหน
เขาแล้วเห็นไหนจะหูทางไป
อันนี้อันนี้รูปของลุงสาร
โอ้ ก่อนมาก็เข้ามาเนี่ย
หูทางไปหรอก
อืม
อละหังเด็กอละหังเด็กอละหอยละหอยเก้า
อันนี้จริงๆเปิดประตูตรงนี้ได้เนี่ยทุกคน
คนหูก็เพราะว่าอ่านหนังสือแล้วอันนี้ก็หูเนี่ย ก็จำจริงก็เขาก็ อะไร
อันนี้อย่างเนี้ยลุงจิม
ว่า
ใบอย่างอ่ะ
ได้รู้ว่าออกมาแล้วก็ลืม
พวกยาเหรอ
ฮะ
ยาเหรอเนี่ย
ยาวที่นั่น
อันนี้ใบอย่างอ่ะ
ฮะ
เนี่ย
กระท่อมเขาจะเอาไปไหนอยู่
เนี่ย
กระท่อม แก้
เอาขาย
แก้ลดความดัน
อ๋อ
แก้ลดความดันแก้นั่นแก้เบาหวานแก้นั่นได้จน
อืม
อาหารตาธาตุ
อ๋อถ้าลดความดันให้โอกินอ่ะ โอ้เป็นความดันอ่ะ
ลดลดความดัน
น่าจะดี
ความดันต่ำดันสูง
ความดันสูงมาดิ
อ๋อ
ความดันต้านก็กินเหล้ากินเบียร์ได้
อ๋อ
เออ
อันนี้มันสูง อ๋ออ๋อ
เอานั่ง
อืมเนี่ยแหละ
คนผู้ยัง
น้ำกันมันเสียอยู่แต่ว่า
ฮะ ฮะ
โอ้นี่กระเบื้องภายในเนาะ
โอ้เนี่ยเป็นไง
นี่กูไม่ได้ปูกระเบื้องด้วยกูแค่นี้เลยแค่
ดีละมันว่าห้าวดีที่แทนเรียบเนี่ย
พาแบบญาติๆเขามาเจอกัน
เอานั่งเนี่ย
นานๆที
ยกแขนก็คือแขนเสียหมดแล้วเนี่ย
เอาไปแหละ
ไปดีนั่งเลยแม่นั่ง
ก็ไปนั่ง
เอา
มามานั่งมานั่ง
กูให้ มึงมึงยกแขนขึ้นมา
นั่งนะ
เพื่อน
นั่งเลยสบายดี
ไหนยกมาดู
อาจารย์อาจารย์จะทำพิธีนะคะ
อ่านี่พอเสีย แต่คนเสียป่ะ
นี่แม่เอาเป็นอย่างนี่แม่จมอย่างเดียว
ฮะ
นี่แม่จมอย่างเดียว
เออ
บ่เป็นอย่าง
เขาแค่ไปเนี่ยแหละ เขากินข้าวมันไม่
นี่แม่กินข้าวไม่ค่อยแซ่บ
นี่ก็พวกกินหรอกนะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูอาจารย์จิ้มทำ
หมอเป็นหมอนวดก็เนี่ยหมอนวดเดี๋ยวลง
พิธี
พูดพูด
มา
เป็นหมอนวด
มึงมาอ่านมึงกูเพี้ยเพี้ยเพี้ย
เออ
พูดเพี้ยพูด
เดี๋ยว เดี๋ยวพาทุกคนมาดูนี่
ฟังเพี้ยมาเบิ่งเอา
มาชม
ไปนี่ อืมเบิ่งเอา
มาชมใบ
อืม
สำเร็จการศึกษา
อืม เบิ่งเอาฮะเอาออกทีละอันน่ะ
อันนี้อ๋อเนี่ย
ทีละชิ้นน่ะ
ชมรมการนวดแผนไทยเนี่ยทุกคน
เนี่ยดูเอา
มึงลองอ่านมึงเดินวันมึงก็เบิ่ง
อืม นี่ ทุกคนดู นี่เขาได้ สำเร็จการศึกษาเนี่ย
เนี่ย มัน
ลุงจิ้มถ้าสมมติเวียนไอ้ปวดหัวไมเกรนบ่อยทำไง
มัน ลงมาพี่
ฮะ
ปวดหัวไมเกรนบ่อยทำไง
เนี่ยมันลงมา
เนี่ยนายสุทัศน์บุญญาและครอบครัว
ไอเอ็มแค่เอ็ม ออกนั่นเนี่ยมันลง
สมาคมการแพทย์ ไทยจังหวัดสระบุรี
มาคำจูเว้ย
โอ
มา
เอา
้ย
กันครับ
เนาะก็ยังว่าโอ้ยไปไหนมาเรียนเนี่ยว่า
ทุกคน โอ้ยดูนี่อีกเป็นปึกเลยเนี่ยทุกคนดูโอ้โห
เพียงไปสวยมันไปหนักหลงอ่ะ
ไอ้นี่
จักเขาก็ว่ามัน
เอาละพ่อมันได้
เจ้า
เกียรติบัตรเขาอะ
กับมามันนี่ก็ดีแล้ว
มาอย่างมาเจ้ามากันว่า
อืม
เอามามาเดี๋ยววันหลังมาไหม
อืม
มาบ่อยๆ
น่ายากูมีไปกูต้มไม่ได้หมอไปเอามาสู้กันกิน
เออ
ยาไอ้หลายอย่างที่ต้มอยู่ในขาไปเอามากินรถ
นี่อันนี้เต็มเลยนะคะทุกคน
ฝางกูก็มีกูใส่ฝังก็
อันนี้
ฝางในแก้เลือดแก้ล้มให้ไอ้นั่นดิ
อันนี้
มันปวดตั้งแต่แค่ไหน
หลวงพ่อ
เออพวกเป็นยังก็ให้มันปวดไป
ปวด ปวดตั้งแต่แค่ได้ลงไปเนี่ยมันลงมา
นะคะ เดี๋ยวออก
มันก็
อืม
จากวัด
อยู่ซื่อก็ปวดแล้วมันบอกว่าถูกมันไข้มันคัดมันเจ็บมันจะ
มันขัดต้นขัดเส้น
แถววัดซับสนุนแล้วเดี๋ยวจะเลยไปหาลุงโหลต่อ
เออมันคัด นอนคืนติดจังไดก็บ่สบาย
อืมนู่นแหละแก้วเนี่ยแต่เอามาแป้งหน่อยสิ ยาเอามา เนี่ยนั่นน่ะ
กิน
อืม
ไม่เอาไหม
อืม
ร้อน พอเห็นจับพัดลมก็ห้อนเลยละ ไอ้นี่ก็ยุ่งอุ้ย
อยู่บ้านมันขาดได้บ่ได้พ่อมันก็คือกัน
ออกสื่อเอา
แอบปวดทั้งวันทั้งคืน
อืม นี่เอาไปใส่คนละหน่วยกันเอา
โอ้ยบ้านผมไป
อันนี้พอ
เนี่ย
บ้านผมไป
แก้วนี้เสียนะ
เอาอีเรียนไป้
โอ ยบ้านเป็นตา
เออคอยนี้คอยเผาศพมันได้มาตะกอนน่ะ
เออ
มีแต่เผาศพนางมานี่เจ้ะ
เอานี่ซื้อมา
เผาศพเลย
เย็นยัง
เนี่ยเออดี
อืม
มันว่า
เอาหนูมานั่งอย่างนี้มันจะเย็นได้ไงขยับไปอีกสิ
เขาต้องมาของเจ้าตั้งหลายเขาอ่ะ
อย่าไปเชื่อเขา มันสู้ดีก็ได้หรอกหมอไอ้นั่นยาเนี่ยสู้
เดี๋ยวไปเอาเสียยา ยา
นวดก็ได้
จะได้กินข้าวลำ ไม่แม่กินข้าวบะลำ
ไปเอาบ้านว่าอยู่ได้คนอยู่ได้ไปเอาไปตัก
เอา คนละแก้วใช่ไหม
เออ เอามากิน
เดี๋ยวไปเอายาก่อน
เอา
มันบ่หิว
ไหนแก้วตีลุงจิ้มเอามาตะเกีย
ออกจากวัดโจมเนี่ย
แก้ว
เออ
เอา
นอนเลิกแก้วหมอตั้งไว้นะ
ออก เจ๊ที่
เอา
ไหน
ออกน้ำเหลืองออกเนี่ย
นั่นน่ะ
ออกนะ
ออกจากวัดโจมนะ
เจ๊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 
เออ เขาเออเขาเออ
เอา เอา
นี่กี่โมงเนี่ย
เนี่ยแก้วอยู่เนี่ย
เออ
แก้วไม้อยู่นั่นแก้วเนี่ย เอาออกสันหลังออกจากวัดโจมเอา
มันจะบ่สูง
เนี่ยสร้างแล้วก็มันก๋วยเตี๋ยวแหละ
มันมาออกไป
มาเมียนแล้ว
ลูกจ้า มาครับนั้น
ฮะ
<laughs>
อืม
มา
ไปไหน
มาเอายา
โอ้ย
ลุงเจี้ยมนอนนี่คนเดียวเหรอ
เวลาที่นั่นนะยา
นี่หมอดี
เอาไม่ได้ครับ
ในขานะในขา
ต้มกินทุกมื้อเลย
ในกา
มันก็ติดน้ำร้อน
นี่นะทุกคนในกา โอ้ย เอายังไงเนี่ย ไม่ต้องกดใช่ไหม โอ้ใส่ใบมะขามมีใบมะขามเต็มเลยเนี่ย มาหาอาจารย์ใหญ่เนี่ย ทุกคนดูใบมะขามเต็มเลย มองเห็นปะล่ะ เอาให้สามสำนัก
ไอ้คุณไอ้ มีปัญหาไอ้ ที่กูไปประเทศ
นี่แกไปถึงอินโดงอินเดียมาแล้วเนี่ยไปคนเดียวน่ะ
มันบ่เกี่ยวกับบวชบวชเด้อกูก็บวช
อาจารย์ใหญ่เขาอะ
ไอ้
โอ้ย
ปีเดียว
โอ้ย
นอกจากนั้นกูไปศึกษาเอา
เอา
และเที่ยวให้เนี่ยเที่ยวให้เนี่ยกูอ่านหมดแล้วนะเนี่ย
คนละแก้ว เอามึงจะ
โอ้ยังอุ่นอยู่เลยนะ
เออนั่นตักเอาเลยมันกดไม่ได้ใช่ไหม
บ่ตักเอา
เออนั่นตักเอา
อ๋อ ลืมเมล็ดเหรอ
หมดนั่นนะ <laughs> ลงของเรียบร้อยแล้ว
ไปไปตูดฉี่จะไปกันได้
ไม่ถึงว่า
เดี๋ยวนี้เปิดซับสะดุ้ง
เอาออกนิ้วมือมาเนี่ย
ลงของเรียบร้อยแล้วอาจารย์ใหญ่ลงเรียบร้อยแล้ว
อย่าต้มแก้อย่างขอ
อันนี้อันนี้ป้าดีนะคะ
แค่ไตแค่ปวดหลังปวดเอว
แก้ไตแก้ปวดห้ลังปวดเอว
โอ ก็ดีแล้ว
หุยดีนะเนี่ย
ปวดเข้าแขนนี่นะ ทั้งสองข้างเลย
อันนี้ป้าดี ปวดแขนแขนบดีเหรอป้าดี
อืมหัวแลพี่
หัวไหล่
หัวแลเออหัวแล
หัวไหล่จะหลุด
มึงไปเบิ้งตำรากูด้วยไอ้ที่เอกสารอยู่เนี่ยเบิ้งต้นครูเลยเดี๋ยวจะเอาไปกิน
เออ
อยู่แต่เดี๋ยวอยู่เนี่ยนี่ไปค้นมึงเนี่ยเนี่ยเปิดพวกเรา เดี๋ยวว่าเนี่ย ต้นครูเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาให้
ผมนั่งลงไม่ต้องส่วนหนูอะ ไปนั่งเร็ว นั่งลงเดี๋ยวเปิดพัดลมเนี่ย
นางลงนางลง
นั่งลงเนี่ย
มาลง